ก็เลยไปนอนเมื่อคืนไปนอนอยู่น้ำเขา เมื่อคืนเขาก็หลับฝัน ก็เลยว่า อย่างละเขามาบอกอย่างละแปดสามนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นฝันบอกว่า ความฝันเพิ่นอืม
ฝันบ่ค่ะ โอ้
งวดก่อนน่ะเพิ่นให้แปดสามโอ้เพิ่นให้แปดเจ็ดงวดแล้วออกมาเพิ่นถือ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็เลย เพิ่นให้ เพิ่นซื้อ ฝันเห็นนั่น ยังหลับเพิ่นว่า เล็กน้อย
ค่ะ
มาบอก อีกแล้วก็เรียกว่าเจ้ายีผู้ก็เรียกว่าเจ้าจะเป็นซัวเนาะ สั่นว่า เอาให้ยามใดก็บ่ยักเทียโยงซัวๆจังซี่ล่ะว่าซั่น แล้วก็อายุหันยี่สิบปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบปี
เป็นปู่เลยบ่ครับหรือว่าพระอาจารย์
ลูกหลานนี่ล่ะ
อ๋อครับครับ
เขาไปนอนอยู่ตีนผู้เลยเขามีให้มีหน้าอยู่ตีนผู้
อ๋อเพิ่นจะมีมีหน้ามีสวนอยู่ตีนผู้หัน
ถูก
เออแต่ว่าคนบ่เคยเข้าบ้านจักเที่ยมันจะนอนนอนเลี้ยงงัวอยู่ผู้
ซะครับ ครับ
เออ มันก็เลยฝัน
ค่ะ อืมค่ะ
ขึ้นไปนอนน้ำเพิ่นขึ้น
ค่ะ
นอนอยู่คนละหม่อง
ค่ะ
เราก็ไปนอนอยู่ขอกงัวเราก็นอนอยู่หม่องกระท่อมรับแขก นี่น้อยเขาเลยมาบอกอีก ยังโง่หลายว่าสั่นว่าเชื่อเอาแน่อยู่นั่งโง่ๆสิล่ะว่าสั่นว่า
ลูกซ้อมสิดัง
แปด
นะอืม
สามสามแปดเชื่อเอาโลดขึ้นมา
ค่ะ
โอ้ เขาเลยว่า แต่ว่าพระเจ้ามันจำได้พระเจ้าก็แก่ให้ฟัง
ครับ
ค่ะ
เป็นได้กับเขากับน้ำสันเขาแรกเขามา
ค่ะ
มาจากคนก็เลย เออในนี่โอกาสความประสังสิไปไม่เอาสั้น
ครับ
ใกล้มือจังสิไปนอนไหมไปนอน มานอนนั่นไปดอกครับ มันก็เป็นแต่นอนเลยล่ะผู้
มันเย็นสบายเนาะค่ะเนาะ
นอนน้ำผู้น้ำผา
เพิ่นเล่าความฝันให้ฟังอยู่บ่ครับ
เราฟังอยู่ แต่ว่าเป็นวันศีลพอดีขึ้นนอน
ครับแม่นอยู่ครับ
เป็นวันพระ
อ๋อ
อาจารย์พอคิดนี่ในก่อนจะเข้าเลยบ่ครับมัน
หันหันไปทางคุณนะพอพอเทือง
เอาไหม หันไปทางไหนก็ได้
มันยังครับ มัน
อืมมัน
มันมัน
อ๋อมันดังเขาอันนี้
เออมันดัง มันไปกบ
อืม
ขอ
เสียงเพิ่นเบิดบ่ได้ยินเสียงเพิ่น
ขออนุญาต อ๋อ ค่ะขออนุญาตค่ะมันบ่ได้ยินเนาะ
ไม่ได้ยินที
ค่ะ
ครับ
มันพัดลมมันดังแหงมัน
พระเจ้ากะ อยู่น้ำหัวน้ำสวนน้ำงัวน้ำกล้วยขายไข่ขายงัวขายกล้วยไส้
ครับ
อื
งัวกล้วยก็จะมาเป็นหลาย
ม
ค่ะ
เจ้าบริเฮ็ดงานหนังนี้
ครับ
พี่น้องสองผัวเมีย
ค่ะ
ขายกล้วย เราบ่ขายงัวเรามีแต่ตูล้วน
โอ้ค่ะ
แต่นายพวกนายห้อยก็ไปให้เราจนเราขายจนได้
<laughs> ก็ไปล่อซื้อจนได้
ไปให้ราคาสูงแล้วก็เอาแล้วเนาะ
เพราะว่างัวละควายเรางามมันบ่
งัวเรางาม
งัวงามอ้วนพี่บ่ค่ะ
สิบแปดตัวสิบเก้าตัวอ้วนพี่
โอ้ยสิบกว่าตัว
มีแต่ตัวพี่พี่
ค่ะ ตัวเท่าไหร่เนาะค่ะคุณค่ะ
นี่โอ้ย เขาเจ้าขายตัวละเท่าไหร่เนาะตัวละ หมื่นห้าตัวละหมื่นหก
อื
อืม
ม
เขาแล้วเขามาให้เราตัวละสามหมื่นแล้วก็อุดบ่ได้เนาะตัวละสามหมื่น
โอ้
มันเกิน
อืม
<laughs> มาได้ราคาดีก็ขายยักน้อยนะคะเนาะทุนไหมเนาะ
พระเจ้าก็เลยว่ามันหลายตัวก็เยอะออก
ค่ะ
เยอะแม่มันออก
แนวเพิ่นอยู่ภูจังซั่นมันก็สิบ่อืดมันอยู่ป่าอยู่ภูมันเบิดแนวกินจังซี่นะกินหญ้าเพกกินหยังไป
ค่ะ บ่ได้ระวัง
ยา
ซี่งัว
ยาก
กะบ่
ควายเออ
บ่ได้ยาน
ได้ว่างกับสารเคมี
แม่นแม่นครับ
น้ำ
แล้วก็บ่ได้ยานกิน
สารเคมีก็บ่ต้องย้าน
ในในห่วยเพิ่นนั่น
ข้าว เขา
โอ้ยปูปลาจะแม่นหลาย ห่วยอยู่ข้าง
ค่ะ
จังซั่นแหล้วมันบ่มีสารเคมี
เถียง เขาเจ้าผมว่ากินกบกินเฉียดกบเฉียดนี่หลาย จะลูกสาวเพิ่นน่ะ มาหาไปขายตลาด
ค่ะ
อืม
แล้วตัวเพิ่นน่ะบ่ไปดอกเฒ่าแล้ว หกสิบกว่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้ำผู้น้ำไห้กะ
ท่านฝันว่าจังไดแน่ครับหลวงปู่
มันก็ฝันว่ามัน มีตำรวจสิมายิงเพิ่น
อืม
เขามาลักเขามาลักรถไป เราเลยว่าพวกเจ้าจะรถคอยไปยังน่ะมาบอกเขาเลยสิยิง เล่า
โอ้
เลยห่วงใส่ เขาก็เลย ว่าง เมื่อเราไปดอกมาสั่นว่า เขาก็เลยว่า มาเบิ่งทะเบียนอย่าสิโง่หลายสูนเหมือนโง่แต่ตลอดมาสั่นว่า
ครับ
ผู้ใดเป็นผู้ว่าค่ะ
ขโมย
ขโมยเว้าให้บ่ค่ะ
อืม
ว่าให้เบิ่งทะเบียนรถนั่นบ่ค่ะ
อืมลงทะเบียนรถเขาเลยไปอยู่แต่ว่า อย่างนี้เขาเขาไม่ได้เบิ่งดอกอย่างนี้แต่ว่า บอกเมียเพิ่งซื้อเอารถละสามแปดแปดสามงวด
ค่ะ
อ๋อครับ
งวดก่อนนั่นบอก แปดเจ็ด
ค่ะ
กับหกห้า
โอ้ยมันบอกแม่นคัก
ป๊าด
ครับ
แท้เนาะหกขาดเป็นตัวกลับแปดเจ็ดนี่ตรงๆเนาะ
อืม
แปดเจ็ดตรงตรง
แต่ว่าเพิ่น เพิ่นซื้อเลขสามตัวเพิ่นมาดวงเพิ่นบ่มี
ครับ
ก็ถือโยงบ่ถือหลาย
อ๋อค่ะ
อืม
เห็นเด็กน้อยแล่นน้ำก้นมาสั่นเลยจับเด็กน้อยมานั่งหนาเพิ่นเลยซื้อหนึ่งแปดเจ็ด
สองตัวแล้วไม่ได้เอาเนาะค่ะ
สองตัวแล้วก็เอาอยู่
เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้ยังไปจับเด็กหน่อยมานั่งใจอยู่
อ๋อฮะ <laughs> เอา
โอ้ยแล้วว่าจัน ผีให้ละกำบังมาสั่นมันมีกรรมมาสั่น
ค่ะ
บอกว่า
บ่ได้ซื้อหลายแมันบ่
อืมเพิ่นซื้อก็ถือสามบาทนึงดอก
อ่า
อืม
ครับสองผู้เฒ่าเนาะสามบาทสิบ
ครับ
โอ้ยแต่ว่าถือว่า
บาท
ครับ
ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ
อืม
ภูมิที่เจ้าที่เพิ่นดีอยู่อันนี้
เราถือกับสมวดนะ
ป๊
อืม
งวดละสิบบาทสามบาท
าด
ถือหน่อยแต่ว่าถือลุ
อืม
แสดงว่าเพิ่นมาให้ชุงหวดเนาะครับผม
มันก็สิผู้บ่สิไม่สงวดล่ะ
บ่คะ
อืม
ก็สิมาขออนุญาตฟังตัวเลขโชคลาภนำพระอาจารย์อยู่สนะคันเฮาบ่ได้ไปเอ็นฮอดบ่ถึงเพิ่นเนาะ
มันก็ อืม แต่ว่าก็สิ โทรหาเพิ่นอยู่หรอก
ครับ
ค่ะ
ใกล้มื้อยังสิโทรหาเพิ่น
เธอเธอตัวเลขเปลี่ยนบ่ค่ะ
เจ้าจะลูกแต่ว่าเราบ่เปลี่ยนแล้วเราว่าเราได้เต็มหัวปีแม่นบ่
อ๋อก็ได้แต่แต่ต่องวด
ตอนหมดตอนงวดเราสิได้ตอนงวดแล้วก็ได้อยู่ตอนงวดมาขึ้นวันพระ
ครับ
ค่ะ
เราสิฝันแต่วันศีลใหญ่
โอ
เพราะ
้
อยู่ โอ้ยตีนผู้ก็คักเนาะ
ค่ะ
เราอยู่เป็นอ่างน้ำอ้อมเถียงอยู่
อากาศดีเนาะติ
อื
อ้อมหน้าอยู่อ่าง
ม
อันอันห้วยบ่ค่ะเป็น
เป็นแต่เย็นดีครับ
เป็นห่วยห้อยปังกับบ่อึดแมงละ
ห้วยบ่
ฟัง
ง่ำกุ้งกับบ่อึดปูปลาหน้าเหี้ย
อ่า ไปพอเทืองเฮา
ฟังแต่หลวงตาว่าก็บ่แห้งแล้วโอ้ยมักมักแนวนั้นผมมักจังซั่นเอา
ไปอยู่บ่ไปแต่อยากไปเนาะ <laughs>
มันจะ
อีหลี
ไปไปบ่สิพาไปจักมื้อ
เอาอีหลีบ่ไป
มักมักแนว
ว่าง
อยู่บ่พอเทืองไปบ่
นั้นได้เอาอีหลี มันสงบดี
ๆไปนอนจะขึ้นนี่ห้วย
นี่
ว่า
ครับ
ให้เฮ็ดออกก่อนเขาสิโทรมาบอก
เอาเต้นไปกลางมาเฮา
ถ้ามีบาอาจารย์ไปนำก็บ่ย้านแล้วไปได้แนว
นอ
ให้เฮ็ดออกก่อนให้เฮ็ดออกเราสิโทรมาบอก
มีมีมีเห็ด
ครับ
เฮาก็ไปนอน
มีหัน
เออ
ค่ะ
ไปนอน
หาเก็บเห็ดผลเนาะครับเนาะ
กินเห็ดกินหาวไปนอน
เออจังซั่น
ขึ้น
ของ
แล้วจัง
ภูเก็บเห็ด
ปลา
แม่น
แม่มากกว่า
ปูปลาหน้าเหี้ยปลาก็มีตัวใหญ่ๆปลาไหลเขามาใส่เอา
โอ้ย
คุณนะ
ดึงเอา เป็นกระบังขึ้นมามีแต่ตัวใหญ่ๆผู้ข้าง
ปาด เรา
อุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะ
มักแนวนั่นล่ะ มักแนวนั่นล่ะเอาอีหลี
มันมันมันมีหม่องเดียวอุบลอุดม
ค่ะ
ครับ
บักหอยปังก็มีเนาะแต่บักหอยปังมันสิมีบ่
แม่นนี่เบิดได้บ่ค่อยฟัง
มันอืด
หอยปังบ่ค่อย
หายากได้เดี๋ยวนี้
หายากอีแม่นอยู่ครับ
มีเด้อค่ะพระอาจารย์
หายากเดี๋ยวนี้
แม่นแม่น
อยู่ในเขื่อนเท่ากับมดอ่ะ
หอยปังก็มี ปลานี่ก็มีแต่ก็พวก โอ้มีแต่ปลาคอปลา สาร
ค่ะ
ไร้สารพิษ
ครับ
อืม
อืม
โอ้ เขาเขาเจ้ากับ อ่อนอ่อน เขาเจ้า
ก็เป็นแต่อยากไปเนาะพ่อเทือง
หนึ่ง หนึ่งใส่บาตรเขาขาวขาว
อืม
มักอยู่ไป
อ่อนๆเนี่ย
ครับ
ภู
มักจังซั่นล่ะผมก็มักแนวนั้น
ถ้ามีโอกาสอันจะไปน้ำเพิ่น
โอ้ บ้านเฮานั่นบ่ มันเขาใส่ปุ๋ย
ครับ
แม่นครับมีแต่ปุ๋ยมีแต่สาร
อันนั้นฝุ่น
มีแต่ปุ๋ยกินเข้าไปปุ๋ย
เคมีเบิดแนว
เคมี
เคมีแบบนี้ให้เฮา
ค่ะ
โอ้สภาพอายุพระเจ้ายืนเดือดว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
แปดสิบเก้าสิบ
ยังแข็งแรงนะ
พอตัวยังจ้าที่มกสิบ ก็ลอกงอกแงก
ค่ะ
เรียกเปิดไว้
มันจังได๋เฮ็ดหยังก็มีตั้งแต่อัน
เป็นหยัง
ใส่ปุ๋ย
เพิ่นให้ไปเลย
พอท่านโดนยาเกิดก็ไปสีดนั่นเขาบ่สีดได้
ค่ะ
เขาเจ้าสิลกเอาหญ้าลกให้งัว
โลกเอา
โอ
อ๋อค้รับครับ
เขาบ่ใส่หยังเขาบ่ใส่สารเคมีอิหยัง
ลกหญ้างัวแล้ว บ่แล้วก็เอาขี้ควายอยู่ในงัวอยู่ในคอกแล้วไปใส่
ค่ะ
มันหลบงาม
ครับงามกับปุ๋ยเคมี
ฝนก็ตกดีมันอยู่ตีนภู
โอ้ มันมีแต่แนวดีแท้โชคลาภก็ดีบัดนี้อากาศก็ดี
อากาศก็ดี
อาหารก็ดี
หาอยากหากินง่ายก็ว่าซั่นแล้ว
มองให้เราเฮ็ดให้
ไปพอเทืองเฮา
คนนอนก็มี
ใกล้ใกล้สิได้นั่นนี่แล้วล่ะ
เออเอาจังพุ่นละ
เดี๋ยวถ้าไป
ถ้าใกล้มือแล้วจัง
ถ้าไปน้ำอันพระอาจารย์เพิ่น
อืม
จะนึงอีก
สกลได้เนาะค่ะ
อืม
โอ้ยทางผ่านเพื่อเฮาไปเนาะ
พอดี
อยู่
แม่น
ลง
นะ
ลงสำนักผู้พานไปนะครับ
ลงปิ้งงูปิ้งเอียนไปที่คืนนั้น
ครับปิงปิงโง่
โอ้ปิงงูปิงเยียนนี่
ที่คืนนั้นบ้านหัวนาค่ำก็เลี้ยวซ้ายออก
ไป ครับ
โอ้ปิงงูปิงเยียนนี่ฮู้จักอยู่
อ๋อ
ค่ะ
ไกล
ครับครับครับ
หมองูนี่ล่ะ
ไกลอยู่เด้
แต่ว่าก็ไกลเติบเป็นบ่ค่ะ
กะบ่
มันบ่ไกลดอก
กะบ่ไกลไปไหนดอก
บ่ไกลครับผม
ไกลๆมันบ่ไกลดอกครับว่าจำนี่ไปสกลนี่บ่ไกล
ถ้าเฮาไปไกลก็หนีเนาะเพราะเรื่องเนาะ
แม่น เฮาเดินทางไกลกว่านี้
จากนี้ไปกับสกลกับ
เมื่อได้ว่างๆ
ประมาณเจ็ดสิบ
ค่ะ
อายจะพาไปนอน
โล
ส้มอากาศบริสุทธิ์
อยากไปอยู่ครับอยากไปอยู่คะแนวนี่
ไปกินเห็ดกินเฮาให้เพิ่นเก็บมาเพิ่นเก็บได้เขาก่อนได้เพิ่นเก็บได้เพิ่นสิโทรมาบอก
ไปแล้วค่ะ โอ้ค่ะ
ครับ
เจ้าลูกศิษย์ลูกหาก็สิไปน้ำกลนเป็นรถรถมันน้องอ้อย
คน
บ่ครับ
เป็นรถเขาเจ้าไปน้ำตลอดเนี่ยเขาเจ้าจะติดใจก็สิไป
จะว่าเขาเจ้าอายุยืน
ครับ
นี่บอกรถ
<laughs> เขาเจ้าสอนบรรยากาศนะครับ
เขาไปน้ำตลอด
ไอ้นี้ตัวจะว่าเขาเจ้าอายุยืนเพราะเขาเจ้าอยู่นำบ่มีสารเคมีบ่มีสาร
เนาะ แม่น
เขาเจ้า
พิษ
อยู่ธรรมชาติ
สิไปน้ำตลอดเดี๋ยวบ้านน้องอ้อย
เขาเจ้าอยู่แบบ
กินผัก
ย่อม
ธรรมชาติเออ
กินหยังกับธรรมชาติบ่มีสารเคมีปน
เขาเจ้าไปกินแล้วเขาเจ้าว่าเนี่ยเขาเฮ็ดแล้วกินแซ่บแล้วก็กินข้าวแซ่บผู้เฒ่า
ค่ะ
เขาอยากไปไปส้มอากาศบริสุทธิ์เย็นบ่มีลมบ่มีพัดลมดอกมันหังเย็น
ค่ะ เย็น
คนเฮาคันเพียงพออยู่ได้ส่ำนั้นเพราะว่าบ่จำเป็นต้องหาซื้อหยังมันก็ซื้อแต่บ่พริกน้ำปลาผงชูรสจังซี่นะไปไป
บักพริกเขาก็ปลูกเอา
แม่นอยู่กะ
บักพริกกับปลูกเอา
กับพวกนี้ล่ะพวกผงชูรสน้ำปลาจังซี่พวกเครื่องปรุงจังซี่นะ
ค่ะ
ก็
นอกนั้นก็มีแต่หาอยากหากินเอาก็อยู่ได้แล้ว
ย่างเพิ่นซื้อย่างเพิ่นซื้อนี่เพิ่นก็สิซื้อตั้งแต่ผงชูรสนี่
แมนแมนแมน
ครับ
น้ำปลาหั่น
ครับ
ปลาแดกหั่น
อาให้มันเกิด
ที่ปลาแดกบ่ได้ซื้อปลาแดกเขาเจ้าก็เฮ็ดเอาเขาเจ้าได้ปลาเขาเจ้ามาเฮ็ดหมักไว้
ครับ
ครับ
โอ้
แต่ว่ามันอยู่ได้จะว่าคนอยู่ได้เพราะว่าบ่บ่
ปลาแดกเขาเจ้าก็ดี
ค่ะ
ได้แม่นบ่หากะอยู่ได้นะ
แต่พอแต่แม่เฮาก็บ่มีดอกผงชูรสก็ได้แล้วเขาเจ้าก็ว่า
ค่ะ
ก็อยู่ได้อยู่นะครับ
อยู่ก็อยู่ได้
บ่จำเป็นต้องกินสมัย
ใส่เกลือ
อืม
แต่ก่อนบ่เห็นกินเลยว่าติ
แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดกินเพิ่นแซ่บ นัวโอ้เขาเจ้า
อยากไปอยู่เนาะพอเทืองน้ำพุน้ำผาเนาะคันเมืองบ่อยาก
แม่นอยู่
เขาเจ้าใส่แบบ
ไปเนาะ มันขับ
ในเมืองบ่บ่เข้าไป
ขับรถขับ
แบบสมัย
แล้วเมือง
หยังก็ลำบากค่ะจังซั่น
เก่า มือถือกะ ลูกซื้อให้กะ อาซานเอาไว้นั่นละแล้วก็ซื้อถือไว้ซื้อดอกมันย่ำมาโทรบอกลูกบอกเต้าลูกเต้าเขาเจ้าก็อยู่ในบ้าน
เวครับเวลาจำเป็นนะ
ค่ะ
ขายของก็แล้วจำเป็นแต่ว่าเตียเขาเจ้าเข้ามาบ่เข้ามา
ครับเนาะ
ค่ะ
อืม
อยู่น้ำง่วงน้ำข้วยสองเถ่า
สบายแล้วเนาะ
โอ้เขาเจ้าอยู่พ่อเพียงอีหลี
ค่ะ
เบิ่งเขาเจ้าว่ากันเนาะแม่แม่โมมีความสุขของ พ่อเมียเนาะอยู่น้ำ
ค่ะ
ครับ
ผู้น้ำผานี่
ค่ะ
อยู่กับธรรมชาติ
เขาเจ้าบ่เคยป้องป้องเป่งๆกันชักเทียอยู่น้ำกัน
อืม
เฉพาะเทวดาก็เห็นผีก็เห็นเฉพาะเขาเจ้ามีโศกกันนี่
โอ
ครับ
้
คำสิไปให้กันบักตีบักปอบยายผีนั่น บ่พูน
แม่นอยู่แม่นแม่นก็หลวงตาบอกนะครับอยู่ไสก็บ่บ่มี
อื มค่ะ
อืมคันเขาเจ้าบ่
ภูมิที่เพิ่นก็หนีหนีจากเบิด
เขาพุ่มเขาบ่มักผีมักปอบเลยเขามักมอตะคำมวนมวนเท่าอันนั้น เท่าอันนี้ไป เขาจะกระส่วนกันไปหาเก็บไปหยังก็ได้น้อหมอกน้อไม้นี่
ไปหาหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้ไปหาเห็ดได้เห็ดสิบ่ค่ะ
เจ้าเฮ็ดมากักไว้ ได้น้อไม้หาเห็ดได้เห็ดหาน้อไม้ได้น้อไม้ หาจักจันได้จักจันหากระปอมได้กระปอม
อืมโชคลาภก็ยังมาบอกอีกเนาะ
อืมยังเขาบอกอีกหาอยู่หากินเขาเจ้าบ่
ดีแต่พอ
หากิน
เคยขาด
เทือง
ง่ายหากินง่าย
อืม
เดี๋ยวให้มาโอกาส เหมาะเหมาะสิพาสิโทรบอกกับเพิ่นได้ก็สิโทรบอกไปเฮา
ค่ะ ค่ะ ไปนำกันเด้อพอเทือง
ไปกินไปกินแจงเห็ด
ค่ะ
เห็ดขอออกนี่เพิ่งผู้
โอ้ย
ครับ
เจ้ากินเป็นอยู่บ่เฮ็ดเพาะ
เพิ่งกู <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยของมันแสบเนาะ
คนไปเก็บแต่อยู่หั่นเด้เห็ดเราขอ
แน่เจ้าก็มักอยู่เนาะซะนะ
โอ้ย
หลายหลาย
เอาอีหลีบ่ค่ะโอ้อยากไปเนาะ
ที่หลีแล้วเห็ดขอเพิ่งผู้เนาะ วาดว่างานนี่จนว่าล้น
แต่ว่าเพิ่มผู้คำเดียวเพิ่มผู้ยังผู้เพิ่ม
คนว่าสั่นแล้วเจ้ามองจักมองมันออกก็คือเขาเจ้าเขาเจ้ามันไปเลี้ยงพวกเขาเลี้ยง
ค่ะ
รู้จักหม่องมันเลย
งัวเขาเจ้ามันจักมอง
มันก็มีเสือตัวมันจะมีเสือเก่าเคยออกได้ออกกันล่ะ
เขาเจ้าไปเลี้ยงงัวเขาเจ้าก็รู้จักว่าหมองใดเป็นหมองใด
เห็ดเพิงเห็ด เห็ดเพิงเห็ดพอผักหวาน
ค่ะ
เขาเจ้าจักมองเบิดเด้
ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้ตัวเลขแนวทางนะครับกับ พระอาจารย์นะครับ วัดป่าบันคำหมวยนะครับ เพิ่นไปไปนอนอยู่กับญาติพี่น้องอยู่ตีนผู้นะครับญาติพี่น้องเพิ่นก็เล่าความฝันให้ฟังนะครับ เล่าความฝันให้ฟังเพิ่นย้อนไปหลายๆงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็โชคดีมาตลอดนะครับ ภูมิเจ้าที่เพิ่นดีนะครับเพิ่นจะเป็นคนใจบุญเป็นคนใจดีเพิ่นก็เลยมีโชคลาภนะครับอันเป็นญาติญาติของพระอาจารย์นะครับเพิ่นก็ให้แนวทางมาเป็นเลขสามแปดแปดสามนะครับ อาถ้าท่านท่านผู้ชมชื่นชอบก็จดไว้เด้อครับเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ ท่านผู้ชมที่มาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินเด้อครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องบุญธรรมนำโชคให้เด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มาชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ปลอดภัยจากโควิดนะครับจากโรคร้ายต่างๆนะครับขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปโชคโชคมันมานเด้อครับเด้อสวัสดีครับ